พี่น้องสุผู้สุคน มาจ้ามื้อนี้แม่เยาว์พากินบะหมี่เนาะจ้าบะหมี่เกี๊ยว ซื้อในหมู่บ้านนี่นะจ้าเพิ่นเอามาขายเนาะจ้าบ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้านี่ ของพี่น้องในหมู่บ้านนี่นะจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้ากินบะหมี่เกี๊ยวจ้าแซ่บเด้อจ้านี่ เพิ่นขายทุกมื้อเนาะจ้าในหมู่บ้านพี่น้องกันนี่นะจ้า มาแซ่บนำกันเด้อจ้า ปรุงมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ามากินนำกัน มื้อนี้ กินบะหมี่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องสุผู้สุคนมาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บจ้ะแซ่บ บ่มีผักหยังหลายเนาะจ้ะมื้อนี้ มาจ้ามากินนำกัน หลายคักเนาะจ้ะ ฝากเนื้อฝากโตนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ YouTube ช่องแม่เยาว์แฟมิลี่จ้า ทางเพจก็แม่เยาว์พากินเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกัน บะหมี่เกี๊ยว แซ่บแซ่บจ้ะ มันมีผักหลายเลยมื้อนี้ มันจะใบโหระพา มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้า ช่อง YouTube กับแม่เยาว์ แฟมิลี่ ชาแนล ทั้งเพจกับแม่เยาว์พากินเนาะจ้าเนาะ มาจ้ามากินนำกันเด้อ อากาศก็ร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ามากินนำกัน มากินกับแม่เยาว์เด้อจ้าเด้อ กินบะหมี่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง กินบะหมี่ในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเพิ่นมาขายเนาะจ้ะเพิ่นให้หลายๆเนาะจ้ะ กินก็สิคือสิบ่หมดดอกจานใหญ่โพด มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อ ฮ้อนเอา มาเด้อจ้ามากินกับแม่เยาฝากช่องนำเด้อจ้าเด้อ ช่อง YouTube กับแม่เยา แฟมิลี่ ชาแนลนะจ้า ทั้งเพจกับแม่เยาพากินนะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าเข้ามาเบิ่งซอยกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าเนาะ มาส้มน้ำกันเด้อจ้า มีหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณค่ะ